ไม่ใช่หรอเพื่อน
ขอทีเถอะแม่งหลายเอสนะมึงเนี่ย ตั้งแต่เกมแรก
ทำไมยิงไม่โดนอ่ะ
เอ๊ะอย่างเครื่อง
เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
เจลลี่แบร์
ทนายแม่งเล็งแบบบรรจงมากแบบเข้าหัวเต็มๆอ่ะไม่เนาะ
เนี่ย ไม่ตายอีกแล้ว
อ้าวสงสัยอยาก mark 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 mark
มากกว่า
โอ้โหคนลงลืมเลยวะ
มาก
มาดิ ก็มาดิกูพร้อมล้มอ่ะมาเหอะ
โอ้โหลงกลางตัวนึง
ใครก็ได้มาเลย
ไม่ได้เก่งไม่ได้เก่าแต่ในกระเป๋ามีไอ้ นั่นแน่
นั่นแน่ กระเป๋า
ใจ
รักเดี๋ยวอะไรวะ
ใจ ใครก็มอง
โอ้ยวิ่งหนีก่อน
Using a bandage.
เดี๋ยวใหม่ดิ
ปกติพี่มินเล่นตัวน้ำแข็งไม่ใช่เหรอเล่นแมตช์ใหญ่อะ
อ่า <laughs> ให้พี่เปลี่ยนบ้าง
เอา ปะโถเอ้ยรีบเหล่าไปทำไมแล้ว
ไอ้เหี้ยเพื่อนมีดเหลา
อุตส่าห์เล่นกับมันตั้งนานจะยิงมันตายก็ได้แต่มันเล่นเล่นกับมันอยู่เนี่ย
เอา
ไม่มีตัวมาตรงกลาง
เพื่อนถึงกับเปิดไม่เอา
เจ็บเจ็บเจ็บเออนั่นแหละ
เรื่องพี่ผมอยู่ใกล้พัดลม
เอ้าตัวเดียวกันเลยนี่หว่า ที่เดียวกันปะวะเนี่ย ชื่อเหมือนกันเลย
มันก็คนละตี้ดิว่าถ้าตัวเดียวกัน
อยากโกมากไม่ใช่เหรอ
ไม่ หมายถึงชื่อลงท้ายมันนะ
เออสวัสดีครับสวัสดีครับ ตัวไปลงมาลงมาเฮ้ย
เฮ้ย ทำไมลงมาดิ่งๆอย่างนั้นน่ะ
ทำไมมึงลงมางั้นอ่ะเพื่อน
เออ ใช่ไหมงงเหมือนกูไหม
เออ เห็นเหมือนกูใช่ไหม
อีกกี่ตัว
เออ
เห็นเหมือนกูใช่ไหม
เหลืออีกกี่ตัว
เออ
เหลืออีกตัวนึง ไอ้เหี้ยแล้วแบบหัวเอาหัวทิ่มลงมาเลยแล้วก็ยืนจึ๊ก
นู่นตรงข้ามตรงข้าม
นิ่ง
น่ะลงแล้วลงแล้วเอาเลยเอาเลย กูนึกว่ากูเห็นคนเดียวเฮียหลอนที่ไหน เกมอะไรวะเนี่ย
เออ
ทางนู้นก่อแตก เจ็บเจ็บทางนู้นเจ็บ
สแกน สแกนเห็นนะ
โอ้ยพี่ตัวผม
เออนั่นแหละ
ใช่เดี๋ยวมันจะ
เครื่องบินเครื่องบิน
เนี่ยคนเดิมไอ้ FPS
Loadout airdrop incoming.
เกมแรกกับพี่โอ๊ต
ไอเซฟวิ่งอีกแล้วเหรอ
เออเซตติ้ง FPS อ่ะ
กูนะ กูน่าไปสู้กับมันไหมเนี่ย โอเคได้ครบละ นี่เต็มยังครับ ผมอยากเล่นด้วยอุ้ย ผมจะหยุดเล่นแล้วครับ ตอนนี้เพราะว่าผมต้องเดินทางละ โอ้ย โอ้ย เย็ดเป็ด ลูกซองอย่างเงี้ยเหรอวะ เหมือนมันวาร์ปได้อะบางทีอะ
ลูกซองผม
หลัง
มันเอาลูกซองผมไปพี่
คนเดิมปะล่ะพี่โอ๊ตจำชื่อมันได้ไหม เดิมปะล่ะ
แบบเวลามันจุกมันอะไรเหมือนมันวาร์ปเลยอะ ใครสังเกตดูตะแกะเห็นปะ เหมือนมันวาร์ปได้มันวูบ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 เลยล้อมตัวเราเลยอะ
โดนทนายแต่ไม่ตาย
นั่นแหละครับนั่นแหละครับ แค่4 ทุ่มแล้วไง ไม่ทันเวลาครับ ลุงเข้าไปเอามุมป่ะน่ะ ไป
Mega kill!
เครื่องบินเยอะว่ะ เครื่องบินเครื่องบิน
โอเครู้เรื่องเลย โอเคครับ เฮ้ยมีคนมา
Unstoppable!
เออพี่สวยเอามา
ฮะ ฮะ
อะไร
ฮะ
อ๋อพี่หักคอนไปแล้ว
เอ้า
เป็นไรเพื่อน
มึงตายหรือมึงล้มเนี่ย
ใคร
เอ้า กูยิงล้มแล้วตัวมันหายไปเลย
มันบั๊กเลยเหรอ
ดำดินพี่ดำดิน
เออไอ้ห่า แล้วกูจะซ้ำยังไงเนี่ย
อ่ะตรงเดิมอีกแล้ววะ เครื่องบินอีกแล้ว
กิน
เออ ข้างล่างหรือข้างบนวะน่ะ
กูคิดว่าข้างบนนี่แหละ
เสาอยู่ข้างในเครื่องบินนะ
เออ
กูดูข้างล่างก่อน
ออกปีกขวาออกปีกขวา
ออกปีกขวา
ออกปีกขวาลงข้างล่าง
ลงข้างล่างไปแล้ว
ลงไปแล้วอ่ะ
ทางสลิง
โอเคใกล้
เนี่ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เจ็บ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 ละเอาเลย
เอามา
<laughs>
เอ้า พวกโดนพวกโดน
อะไรวะ FPS อีกอะ
เพื่อนโดนเพื่อนโดน
อยู่ตรงไหนอะ อ๋อนู่นนู่นเห็นแล้วแล้ว airdrop airdrop
เจอใครไปเจอกู
เอ้ยคุณโปเต้ส่งหมีว่า
เฮ้ย ขอบคุณหมีนะครับคุณโปเต้ อันนี้ใช่ไหมที่ว่าจะให้20ตัว
โอ้โห
สวัสดีฮะสวัสดีฮะคุณโจโจสวัสดีครับ
ทำจนเหงื่อแทบซิบ
เฮ้ย เวน
Wicked sick!
เจลลี่แบร์โอเค
อ่านเลย
อร่อยเหาะ เดี๋ยววะ โอเค บน อย่าเข้าค่ายก่อนวะว่าหลังแหกวะ
อะไรวะ
ยังอยู่กูปะเนี่ย
โอ๊ย
ที่หายเหลือป้า
ยิงมาแล้วยิงมาแล้ว มันยิงมาแล้ว
แต่แกล่าสุดอยู่ค่ายหมี
มันตามเรามาวะ มันจะมาตีค่ายเรา
The safe zone has been redefined.
พี่มันใช้มาโครยิงปืนเหรอทำไมปืนมันรัวจัง
ก็ไม่นะปกติเนี่ย ปกติปกติ
เหมือนมันคลิกรัวๆอะพี่
<coughs> มันหายบั๊กแล้วไม่ใช่หรอเขาแก้แล้วไม่ใช่หรอ
ทำได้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 อยู่
เพื่อนมันโดดร่มมาเมื่อกี้ไปไหนวะ เข้าวงก่อนเดี๋ยวา
ไปไปไป
นั่งไงนั่งไงโอ๊ตขวามือไอ้ซ้ายมือเห็นนะลงแล้วนะบ้านเขียวนะ
สายมือล่อนลงอ่ะสายมือล่อนลงบ้านเขียวอ่ะ
อืม
เอ้ย
เจ็ดหก
เจ็บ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 
เฮฟเฮฟเฮฟ เฮฟ
Hang in there!
ไอ้เหี้ยกูชะโงกออกไปหน่อยเดียวเองหัวกูหลุดเลย
มาเปล่า
ไม่ต้องพันไม่ต้องพันอยู่ให้อยู่
Enemy hit!
เฮ้ยมันลุกว่ะ
ไอตัว FPS เนี่ยถ้าเราลุมมันเราจะชนะมันไหมวะ
Godlike.
เอ้ากูยิงมันไปแล้วไม่ใช่เหรอ
นั่งไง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 
ไปดิไปดิ ตามไปดิอยู่ไหนอะ
เอาดิเอาดิเอาดิลุกมันดิ
เอาดิ
ตัวตัวเลยไปตัวตัวเลยไหนอยู่ไหน
Safe zone is shifting.
ในบ้านในบ้าน
นึกว่าใช่เห็นเสียงลูกซองตึ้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 ง
ไปไหนวะ
ล่าใครล่ากูด้วย อยู่ไหนอะ ไปดิเข้าวงเข้าวงเข้าวงมันหนีแล้วมั้ง
น่าจะไปรอในวงแล้วมั้ง
อืม เอ้า
What?
โดนสไนไปขนาดนั้นไม่น่าอยู่หรอก อ๋อเจอละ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 
FPS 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 หนีวะ
อืมหนี
หนีหนีหนีมันหนีไปแล้ว
ไอตัวสแกนในเพื่อนมันกูจำได้นะ ตัวน้ำแข็งนะ
ไม่โหดไม่ร้ายนักหรอกครับแต่ก็พอยิงได้นะ
ขอไม่โหด ขออยู่ในโหมดน่ารักได้ไหม
เฮ้ย
ยิง
เดี๋ยวเจอ
ผมไม่อยากโหด
อุ้ย ไอ้ห่า โดนหัวเน้นๆ
Godlike.
ยังไงมันก็ไม่รอดหรอกกูมือเร็ว ว้าเป็นไงล่ะ
เฮ้ย ไอ้บ้า
อะไร
The safe zone has been redefined.
กูบรรจงยิงหัวมันมากเลยเว้ย
พี่โอ๊ต4-4แล้วนะพี่
ว่าเดี๋ยวกูมีตัวแทนไปไหมเนี่ย
เฮ้ย เพื่อนมาวะ
Loadout airdrop.
Enemy hit.
ได้ไหมได้ไหมได้ไหมเอา
Godlike.
เพื่อนมันอยู่โน่นเพื่อนมันอยู่โน่น
Revival kit here.
เฝ้าศพมันไว้เดี๋ยวมันก็มาเอาปืนเชื่อกู
Weapon here.
ตัว FPS ปะ
อืม ตีมันนั่นแหละ ตรงไอ้ดับ
มาแล้วนะชุบแล้วนะ
อืม นี่นี่นี่อยู่ตรงไอ้ดับเห็นปะ
รอรับได้เลย เดี๋ยวกูรอรับพวกหลังนะ มาจริงมาจริงมาจริง
ล่วงไปดิมึงเอาลูกซองตัวเองนี่แหละไปแดก
ไอ้สัตว์
กูอยู่คนเดียวนี่หว่าอ๋อมีน้องอยู่ด้วย
จะกินแล้วเรา
ใช่ตัวนี้ปะ
ไปได้ ไม่ใช่เหรอเพื่อน
ขอทีเถอะแม่งหลายเอสมากมึงเนี่ย ตั้งแต่เกมแรก
ทำไมยิงไม่โดนน่ะ
เอ๊ะอย่างเครื่อง
เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
จริงแล้วเนี่ย
เจลลี่แบร์
ทนายแม่งเล็งแบบบรรจงมากแบบเข้าหัวเต็มๆอ่ะไม่น็อก
เนี่ย ไม่ตายอีกแล้ว
อ้าวสงสัยอยากโดนกูยิงมั้งเพื่อน ไอ้สัตว์
โอ๊ตเอ็ดกูอยากบอกได้เลยว่า ยิงไม่โดนนะเมื่อกี้กูยิงหัวเต็มเต็ม โอ๊ย โอ๊ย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 
ใช่ใช่ใช่มัน
มันอยู่ไหน
เฮ้ยหลัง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 
มันอยู่ไหน
มัน เออ ไอ้ห่า
มันโดนสไนกูแล้ววิ่งหนีแล้ว อ่ะน้องโดนตรงไหน ล่วงล่วงล่วง
ไล่มา
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยพี่อบกอแตกสวย เล่นได้เล่นเล่นได้เล่น
อืม
เล่นก่อนเล่นก่อน
โอ้ยิงไล่มาวะ เข้าไหนเข้าไหนเข้าไหนมีไปหามึงมิน
Godlike.
สวย
เออเอาแม่งดิสัตว์ หลายรอบแล้ว
จริงหลายรอบมากไอ้ที่เนี่ย
มันต้องมีอีกเด เข้าวงก่อนเพื่อน
ยังน็อกว่ะเพื่อน
น็อกน็อกน็อก
ฮะ
เพื่อนมันยังอยู่
ครบยัง
ยัง
เฮ้ยต้องครบแล้วดิคุณโปเต้ครบแล้วครับ
อะไรวะอ๋อ
ครบแล้วครับครบแล้วครับไอ้ว่าสไน2ตาย20ตัวใช่ปะครบแล้วครบแล้ว
ครบแล้วอย่าเลิกนะ
แป๊บหนึ่งซื้อปืนก่อน
อีเดียต อุ้ย มีตัวว่ะ
อยู่ไหนมาเดี๋ยวกูตามไป
ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อย
มันอยู่ไหน
ช่วยผมหน่อยช่วยผมหน่อยคนนึง
โอ้โหนี่ง่ายเหรอยิงโดนยิงจากไหนคิว
ดาดฟ้าดาดฟ้าดาดฟ้ากูเห็นแล้วดาดฟ้า
อยู่บนเตียงด้วยพี่อยู่บนข้างบนข้างบน
เนาะ
พี่เมื่อกี้มันดาวหนึ่งตัวแล้ว
สวย ไปขึ้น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 ไป ไหนอยู่ไหน
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ยขอพึ่งหน่อยดิขอพึ่งหน่อย
โอ้ยเก็ต ใครวะเนี่ย
Medic needed.
เฮ้ยชิบหายแก๊สใครวะ
แก๊สมันแก๊สมันแก๊สมัน
เก็ตพี่เรา
แก๊สมัน
เออใช่ ใครก็ได้มาชุบที
กูชุบไม่ได้
น็อกแล้ว น็อกแล้วข้างบนน็อกแล้วข้างบนน็อกแล้ว
Medic needed.
แป๊บนึงแป๊บนึง
เร็วก่อนวงบีบ
แป๊บนึงสิ
เฮ้ยเร็วดิเพื่อนเวลามึงจะไปจะหมดเร็ว
แป๊บนึงโอ้โหผ่านเอ้ย
ยิงเลย
อยู่แถวนี้แหละ สัมผัสได้
แต่วงมาแล้วนะพี่
กด Y พี่ไม่
Weapon here.
เราจะไม่ทำอย่างนั้นเราจะไม่ทำอย่างนั้น เฮ้ยใครวะ
เห็นไหม
ล่างล่าง มันจะขับรถออก
เจ็บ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 เอาดิเอาดิเอาดิเจ็บแล้วเจ็บแล้วรถอะ
ก็แค่นั้นแหละ
ตรงนู้นตรงนู้นหันไปดิหันไปยิงหันไปยิง mark ฟ้า mark ฟ้า
หัวแตก
สวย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 
UAV นะ
ไปตรงผมอีกตัวนึง
แค่นั้นแหละ
ไม่หมดอีกเหรอวะเออ
<laughs>
อ่า